สามหมอลำวงใหญ่ที่กระแสแฮงที่สุดช่วงนี้มีวงใดแน่ มาติดตามรับชมได้เลยนะครับ กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วน ช่องแห่งข้อมูลข่าวสารสาระและความบันเทิง มื้อนี้วันที่ 8 มีนาคม 2566 กับบรรยากาศอากาศร้อนในภาคอีสาน เข้าสู่ฤดูร้อนกันแล้วพี่น้อง มีนาเมษา หลังจากหนาวมาช่วงหนึ่ง คลิปนี้สิมาเว้าถึงสามหมอลำวงดังที่กระแสแฮงที่สุด มีวงใดแน่ช่วงนี้ อันดับหนึ่งต้องยกให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงของบอสโจ ยมนินทร์ ที่มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอด มีการรับนักร้องใหม่มาออดิชั่น เป็นที่สนใจของคนที่อยากเข้าวงการหมอลำ วงการศิลปิน ถ้าจับตาความเคลื่อนไหวของสาวน้อยเพชรบ้านแพง บ่ว่าการรับศิลปินเข้ามา ยิ่งมีน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาช่วงนี้ ยิ่งเฮ็ดให้กระแสของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฮงบ่หยุด มีบุคลากรที่มีคุณภาพในวงหลายจนขยายรถแห่หน่วยที่ 1 หน่วยที่ 2 และวงใหญ่ที่รองรับงานเต็มรูปแบบ ว่างานเจ้าภาพหรือการออนทัวร์ และศิลปินบุคลากรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงส่วนหลายเฮ็ดยูทูบ มีโซเชียลอยู่ในมือของคนติดตามอยู่ในเพจล้านกว่า อยู่ในยูทูบล้านกว่า รวมทั้งช่องใหม่ๆ ที่มีคนติดตาม 100,000 คนขึ้นไป มีหลายช่องในสาวน้อยเพชรบ้านแพง จึงเฮ็ดให้มาแฮง กระแสบ่ตก บ่ว่ามโนขึ้นมาหรือตั้งย่องตั้งยอกันพี่น้อง ถ้าไปเบิ่งจริงๆ มันก็เป็นจั่งซั้นอีหลีของสาวน้อยเพชรบ้านแพง สิมีอิหยังใหม่ๆ มาให้เฮาเบิ่งตลอด วงที่สองที่กระแสแฮงคือหมอลำใจเกินร้อย บอย ศิริชัย ว่ากันว่าหมอลำใจเกินร้อย บอย ศิริชัย กับมีคนติดตามหลาย งานหลาย ยิ่งมีแอน อรดีเข้าที่มาร่วมเป็นทีมงานของใจเกินร้อย แม้นสิแยกกันทำงาน บางเทื่อก็มาขึ้นวงนำกัน เป็นหมอลำที่เน้นหนักในด้านการรักษาวัฒนธรรม หรือหมอลำวัฒนธรรม โชว์ต่างๆ ของหมอลำใจเกินร้อย เป็นโชว์ที่มีคุณภาพ นอกจากหัวหน้าวงที่โดดเด่นในการบริหารเป็นพระเอกเอง เป็นตัวแสดงเอง บริหารทีมงานใจเกินร้อยเอง จึงเฮ็ดให้กระแสของหมอลำใจเกินร้อยกระแสบ่ตก ตั้งแต่ฤดูกาลที่ผ่านมาจึงถึงฤดูกาลนี้ มีคิวงานยาวเหยียดคือกันสำหรับหมอลำใจเกินร้อย วงที่สาม ระเบียบวาทะศิลป์ เป็นหมอลำที่รักษามาตรฐานได้ดี เป็นหมอลำที่สืบทอดมารุ่นต่อรุ่นอายุยาวนาน การคัดเลือกศิลปินเข้ามาร่วมงานกับระเบียบวาทะศิลป์ ก็เป็นศิลปินคุณภาพ พระเอกของระเบียบวาทะศิลป์ส่วนหลายสิโดดเด่น เนียบ ร้องลำดี มีหลายๆ คนที่ออกจากระเบียบวาทะศิลป์ไปตั้งวงใหม่ อย่างบอย ศิริชัย นก พงศกร แมน จักรพันธ์ แบบนี้ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยในการสร้างศิลปินอีกวงหนึ่งในระเบียบวาทะศิลป์ พัฒนาศิลปินอย่างมีระบบตั้งแต่แดนเซอร์ สังเกตว่าแดนเซอร์ของระเบียบวาทะศิลป์สิแข็งแรงทุกคน แบบของระเบียบวาทะศิลป์เป็นลำเรื่องต่อกลอนแสดงสอดแจ้ง แต่คนทุกภาคก็สามารถเบิ่งระเบียบวาทะศิลป์ได้ เป็นต้นว่าโชว์บางระจันของระเบียบวาทะศิลป์ หรือโชว์อื่นก็เน้นเป็นกลางๆ นอกจากได้ความเป็นศิลปะวัฒนธรรมในภาคอีสาน ก็ได้ใจคนภาคกลาง คนที่ฟังภาษาอีสานบ่ออก สำหรับระเบียบวาทะศิลป์ก็เป็นสามวงที่มาแฮง กระแสแฮงในช่วงนี้ อาจสิมีไผบ่เห็นนำก็ได้ ไผมีความคิดเห็นเป็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ